สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายกับเจสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาล นี่เลยเมื่อคืนฝนตกค่ะ บ้านกกตาลอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ นอกเขตเทศบาล ฝนตกแห้ง มันสิมีอีหยังเหมาะกับบรรยากาศฝนตก มากกว่าหมูกระทะ อื้อหือ อืม มึง สามชั้นสไลซ์บางๆน้ำจิ้ม แซ่บ แซ่บแห้ง หลายเดือนเลยเจ๊บ่ได้พากินหมูกระทะมันมาค่ะ หลายเดือนแล้วนะ เพราะว่าอากาศมันร้อน ฝนตกแล้ว จัดสิคะรออะไร ห่อผักค่ะ ย่างแหมๆเท่าไหร่ กินผู้เดียวก็แซ่บคือเก่าค่ะ มาแล้วพี่น้องมากินน้ำกัน แหมๆดีปะ แหมๆแห้งๆ แบบพอดีพอดีพอดีแซ่บ กินผู้เดียวได้ <laughs> บ่มีไผญาติ เอา สามตอนไปเลยละกัน เบิ่งเบิ่งเห็นบ่เดี๋ยวนี้ น้ำจิ้มเจ๊ใช้ยี่ห้อแชมป์ค่ะ เติมกระเทียมผักชี งาขาวคั่วนะคะ แล้วก็ แค่นั้นเลยค่ะ กระเทียมผักชีงาขาวคั่วนำไปแช่เย็นเวลาเราจิ้มลงไปเนี่ย เขาจะได้ไม่ร้อนมวก กินแบบเกาหลีป่ะ จังหวัดอื่นๆฝนตกไหมคะ ฝนตกบอจังหวัดอื่นๆ ว่ามันขึ้นเนี่ยฝนตกว่ามันฝ่าหรู ค่ะ ตกหนักมาก ได้น้ำได้ตอน อ้อยก็คือสีงาม ข้าวก็คือสีงาม ผู้ใดปลูกมันแต่ว่าปลูกมันนี่ย่านมันเน่าเด้เนาะต้องฟ้าวถอนเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ ก็ว่ากันไป เอา แซ่บคักแซ่บหลายพี่น้อง จัดเลยเด้อ จัดเลยเด้อ โอ้ย เบิ่งแน่ล่ะ เบิ่งนะ เห็นบ่เดี๋ยวนี้ ยุบยับยุบยับอยู่ มัน เอา ชัดๆอีกครั้ง ผักอยู่นี่คือบ่กินหวะติ เอาไว้กินนอกรอบค่ะ มักให้ผักเปื่อยๆค่ะ เติมหมูลงไปต้มก็สิเป็นสุกี้อิหยังสิแม่จ้าพี่น้อง อันนี้รีวิวแบบ กินสามชั้นให้เบิ่งเน้นๆก่อน เอา บ่เติมแล้วเด้อ บ่เติมแล้วเด้อ คุณ บ่คีบเทื่อละตอนนี่ คีบเทื่อละสามตอน ปวด ถ้าต้องจุ่ม มันจั่งสิเซาฮ้อนไว จุ่มลงไปนะ แบบ จ้ะ จะมาห่อปากหวาน น้ำจิ้มที่เราชอบนะคะ เติมกระเทียมงาขาวคั่วแล้วก็ผักชีค่ะ อย่าลืมจัดเด้อจ้าพี่น้อง อย่าลืมจัดเด้อ เอา สองตอนสุดท้าย